ครับ
อ่าอ่าเอาลองดูครับทำไงก่อนครับทำไงก่อน
ดูนะครับ รองทรงต่ำมีขอบเนี่ย
ครับ
ผมก็จะยึดว่า พิชคณิตนี่ด้านคูณด้านแต่ว่าถ้าเลขาคณิตนี่กว้างคูณยาวคูณฐานคูณสูงอะไรไม่ต้องไปสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามลูกค้าก่อนว่ามีความมั่นใจอาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
สองเปอร์เซ็นต์ครับ
สองเปอร์เซ็นต์มั่นใจสองเปอร์เซ็นต์
ครับ แต่ว่าผม
จะด่างไหมเนี่ยจะด่างไหมเนี่ย
ดังก็ช่างมันดูนะครับ
<laughs> จัดเลยครับ
นี่รองทรงต่ำมีขอบ
ร้านนี้มีแต่ฮานะครับมีความสุขกันนะครับผม
นี่รองทรงมีขอบ
อ่า
รองทรงมีขอบทำไมเราทำไมถึงทำอย่างนี้
อ่าวิธีการ ผมก็ไม่รู้แล้ว
เหตุผล ได้แล้วด้านคูณด้าน
อ่าไม่ต้องพูดอะไรมากครับทำไปเลยครับ
ไม่ต้องพูด ทำไปเลยดูอย่างเดียว
ครับ
รองทรงต่ำมีขอบขอบ
ครับ
ชื่อทรงมั่นใจอาจารย์สองเปอร์เซ็นต์
มั่นใจอาจารย์อ้อนกันงาสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ร้านนี้มีแต่ฮานะครับเป็นวิชาเกินนะครับวิชาการเราไม่มี
ครับวิชาเกิน ครับ
มีแต่วิชาเกิน
ถ้าได้ก็หอบเอาถ้าไม่ได้ก็โยนทิ้ง
ครับ ดูด้วย มีวิจารณญาณในการดูนะครับผม ทำอย่างนี้เลยใช่ไหมครับแต่ไม่พูดใช่ไหม
ผมไม่พูดครับ
ไม่พูดอ่าทำไปเลย
เพราะว่า ผมเป็นคนกึกแล้วเพราะว่าตอนนั้นโดนสว่านเจาะหูเข้าใจผิดครับ
หูอื้อเลยใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าเขาสั่งเบอร์สองไปเอาเบอร์หนึ่งตัดครับหูผมอื้อหมดแล้ว
อันนี้ก็ตัดกันมาตรงๆเลยนะครับตัดมาตรงๆนะผมดูหน้าแขกแล้วเริ่มจะวิตกกังวลแล้วนะผมดูแล้ว
ครับ ครับดูนะครับรองทรงต่ำครับ
ครับจะเป็นรองทรงต่ำไหมเนี่ย
นี่คือรองเป็นรองทรงต่ำมีขอบ
จะเป็นไหมเนี่ย
เขาสั่งมีขอบ
อ่ามีขอบเนาะ
ครับ
ใช้เบอร์อะไรครับเนี่ย
ถ้าผสมเบอร์ต้องใช้กับเบอร์หนึ่งครับเพื่อว่าเพื่อเวลาเราทำขอบแล้วเบอร์หนึ่งมันจะไปเป็นมันจะไปเป็นตัวรองไว้ทำให้ไม่ขาว
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะไม่พูดแล้วนะ
บัญชีพูด
มันอดไม่ได้
ครับ ก็ให้สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องมั่นใจหน่อย
ต้องมั่นใจหน่อย
ต้องมั่นใจหน่อยในการทำงานรู้สึกจะมือสั่นนะอาจารย์อ้อน
ครับ ไอ้ที่มันสั่นนี่เพราะว่าสั่นจะเอาครับจะทำต่อ
ไม่ไม่ได้กินเหล้าใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อ๋ออาจารย์อ้อนไม่ไม่ดื่มแล้วนะครับไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบนะครับผม
เราไม่กินบุหรี่ไม่สูบอืม แต่ว่าดูดน้ำกาแฟกระชายก็ดูดอยู่
อ่า ครับ
นี่ครับดูวิธีขึ้นครับ
ครับ
ทีนี้พอ
อ๋อมาด้านนี้เลยนะครับผมทำไงต่อครับทีนี้
เอามาด้านนี้แล้ว ทีนี้เราก็
ครับ
ถอด ถ้าไม่ถอดก็เบอร์หนึ่งหงายท้องขึ้น
เอาอันไหนมันดีกว่า
เอาเบอร์หนึ่งหงายท้องขึ้นจะทำง่ายกว่า
อ่าเบอร์หนึ่งหงายท้องขึ้นนะครับ อ่าหงายท้องขึ้น
ดูนะฮะ
ครับ
คือรองทรงต่ำไงคำคำสั่งเขาบอก
ครับ แล้วต้องมีขอบนี่แหละคือเป็นปัญหาตรงนี้แหละต้อง
มีขอบ ตรงที่ทำขอบต้องทำอย่างนี้ครับทำเหมือนที่ทำให้ดู
ครับ ครับ
แล้วก็มาหงายท้องมันขึ้นอย่างนี้
ครับ แต่ยังใช้เบอร์เบอร์นี้อยู่เนาะเบอร์หนึ่งอยู่
เบอร์หนึ่งอยู่เบอร์เดิมเบอร์เดิม
ครับเบอร์เดิมอยู่
อืม
ถ้าเป็นคนก็ไม่เปลี่ยนใจเลยนะ
ไม่เปลี่ยนใจเอาคนเดียว
ใจดวงเดียวดวงเดิม
ใจดวงเดียวเอาคนเดียว
เบอร์เดิม
ยังไงก็สมชายเหมือนเดิม
ครับ ง่ายมากเลยครับอาจารย์อ้อน
ดูวิธีทำแล้วก็จำเอา
อย่างนี้ผมดูวิธีการผมก็ตัดได้สิอาจารย์อ้อน
ได้ครับคนไม่เป็นก็ทำได้
ครับผมไม่เป็นเลย
เอาไม่เป็นเลยก็ทำได้
ผมก็น่าจะตัดได้แหละอย่างเงี้ยผมเห็นแล้ว
ไอ้ไอ้แขกเขามั่นใจเราสองเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วยังไงมันก็ทำได้เพราะแขกเขาก็ให้เราสองเปอร์เซ็นต์
ครับ นี่ก็ทำได้ ใช่
ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันเป็นขอบสวยๆเราก็คว่ำระหว่างหงายขึ้นกับคว่ำขึ้นเนี่ยให้จำเอา
ครับ
ถ้ามันไม่เท่าข้างนู้นเราก็คว่ำมันลงอย่างนี้
อืม
ครับ
มันอะไรมันจะง่ายขนาดนี้
เอาก็ดูเอาครับดูเอา
นี่อาจารย์อ้อนจะมีงานไหมคิดว่าเนี่ยถ้ามันง่ายขนาดนี้
คิดว่าไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ขอ
มีงานไหม ไม่มีก็อยู่ได้อยู่ใช่ไหมต้มไก่กินทุกวันเลยนะ
เออ ก็ครับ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 
ครับเดี๋ยวจะมาขออาศัยต้มไก่กินวันนี้ก็ต้องขอบคุณไก่ตัวหนึ่งนะครับผมให้ไก่ไปตัวหนึ่ง
ให้ให้ทุกตัว ครับ เพราะว่าเรา เราเลี้ยงเอาไว้แล้วเราเลี้ยงก็ต้องต้องกินไก่มันเกิดมามันก็ยังให้เราฆ่ากิน
ครับ ครับ
แต่เราไม่ฆ่าเองเราก็จ้างก็
เราไปจ้างคนอื่นก็ผมพูดจริงๆในการจ้างฆ่าเนี่ยมันมันมีความผิดไหม
เออ ไม่มีครับเพราะจ้างฆ่าไก่ฆ่าไก่
มันบาปไหมถามจริงมันบาปไหม
ไม่บาปไม่บาปไม่บาป
คนจ้างไม่บาปแต่คนฆ่าบาปว่ะ
ครับคนจ้างไม่บาปคนฆ่าบาปครับ
ฆ่าบาปมันมีอย่างนี้ด้วยนะอาจารย์นนท์
มีครับก็ฆ่าแล้วมันบาปไงเพราะว่ามันบาปยังไงมันก็บาปเพราะมันไม่ได้กินไงมันก็ฆ่าแล้วก็ให้เขา
โอ้ มันจะจริงไหมเนี่ย อืมมันจะจริงไหมเนี่ย
จริง
แต่ตามหลักความจริงแล้วคนจ้างวานน่าจะบาปมาก
ครับ ทีนี้ครับว่า เมื่อเราถอดเบอร์หนึ่งออก
ครับ
เราก็เอาเบอร์สองใส่แทน
เบอร์สองนะครับ
เนี่ยมาใส่แทนเนี่ย
อ่าเบอร์สองมาแล้วนะครับเบอร์สอง
อ่า ใส่แทน พอเบอร์สองใส่แทนเราก็พุ่งขึ้นเลยมันก็เป็นรองทรงต่ำมีขอบแล้วเนี่ย
ครับ
อย่างนี้
อืมตอนตัดอย่างเงี้ยตัดตัดได้สุดไหม
เขาบอก ไม่สุดไม่ได้ขอบก็จะหาย
ขอบจะหายฮะต้องตัดไม่สุดนะครับ
ครับ ต้องตัดไม่สุดถ้าถ้าถ้าพุ่งขึ้นไปเลยขอบก็จะหาย
ขอบก็จะหาย
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่า
อืม
นายแบบก็จะเกร็งผิดปกตินะครับผมว่า
อ่าทีนี้ก็หยุดไว้ก่อนสรุปตอนมาตัดหลังจากเราตัด
ครับ
ขอบไปแล้วเราก็เอาหวีสร้างแบบเนี่ยมาเก็บให้มันเป็นขอบนิดนึงครับอย่างนี้นี่
ครับให้เป็นขอบแต่ต้องเหลือขอบนะครับนี่ต้องเหลือขอบนะ
ต้องเหลือขอบไว้เขาสั่งไว้ให้เหลือขอบ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องไม่ต้องให้ขาวให้นวลเป็นเบอร์หนึ่งไว้
ครับ
ครับ แค่นั้นก่อน ให้เสร็จแล้วค่อยมาสรุป
ไล่ไปทั้งหัวเลยนะครับให้รอบขอบเลยนะครับผม
ครับไล่ไปทั้งหัวเจ้ากระพุ วิธีตัดให้เป็นขอบคือเราขึ้นแบบไปแล้ว
ครับ
แล้วเราก็มาเก็บด้านล่างนี่ให้มันไปรับกับขอบที่เราขึ้นไว้ให้เนียน
ครับ
ก็เท่านั้นเองครับ นี่หลังจากที่ตัด หลังจากที่เราทำอย่างนี้อย่างนี้โดยใช้เบอร์หนึ่งไปรอบหัวแล้วเราก็มาใช้ตัวนี้ครับเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ดันขึ้นไปหาขอบครับนี่ดันอย่างนี้ครับ
ครับแต่ต้องให้มีขอบนะครับอันนี้ต้องมีขอบ
ดันไป คือเขาบอกเขาสั่งว่ารองทรงต่ำมีขอบ
สั่ง ต้องมีขอบ
แล้วแล้วรองทรงต่ำก็คืออย่างนี้นะครับระหว่างติ่งหูเนี่ยทีนี้ไอ้ทางด้านนี้ก็เหมือนกันใช้หวีสร้างแบบนี้เก็บเก็บเก็บเฉียงหวีสี่สิบห้าองศา
ครับ ครับ
ทำให้มันมีขอบอยู่ให้ได้ดูนะครับด้านซ้ายด้านขวา ตรงไหนไม่ดีเราก็สังเกตดูโดยใช้หวีสร้างแบบเฉียงสี่สิบห้าองศาแล้วก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้จอนนี่ก็ให้มีเหลืออยู่
ต้องเหลือจรด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ตอนนี้เวลาจะเวลาเราจะทำตรงนี้เราก็ ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ตะแคงข้างอย่างนี้
ครับ
ฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกัน
ดันเข้ามาด้านนี้
ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ดูนะครับ
นะครับ ครับ
อยากเราอยากให้มันโค้งเราก็ทำปัตเตอร์เลียนตะแคงงี้คือ
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยเขาเอาขนาดนี้เขาไม่ตัดก็ถือว่าพอดีแล้ว ถ้าถ้ามันยาวก็คือขนาดนี้ ถ้ามันปานกลางก็ขนาดคิ้ว ถ้าสูงสำนี้ก็ถือว่าสูง
ถือว่าสูงแล้วเนาะอาจารย์อ้อน
ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามความรู้สึกของนายแบบนะครับ
อ่ะสอบถามความรู้สึกในแบบดู
ให้กี่เปอร์เซ็นต์นายแบบ
ขึ้นร้อยแล้ว
ร้อยครับ
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยผมทีแรกให้สองเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คิดว่าจะมาอีกไหมรอบหน้าจะมาตัดที่นี่ไหม
มาครับ
มา
มาอยู่ครับ
มาอีกใช่ไหมครับ ผมก็กลัวว่าเพื่อนๆที่บ้านกล้วยจะไม่มา ยังไงก็ขอบคุณอาจารย์อ้อนนะครับ แล้วขอบคุณนายแบบครับสวัสดีครับผม
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ